นี่น้องกี่ขวบนะคะ
อุ้ยนี่สี่ขวบ
กี่เดือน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 
น้องเพิ่งเข้าแปดเดือนค่ะอืม
ค่ะเป็นไงบ้างคะพัฒนาการ
พัฒนาการจัดว่าพัฒนาการจัดว่าดีเยี่ยมค่ะ เพราะว่า
ค่ะ
เป็นไปตาม step ตามที่เด็กควรจะเป็นนะคะ ก็น่ารักแล้วก็โชคดีที่ว่าน้องโปรดเป็นคนเลี้ยงง่ายด้วยเป็นเด็กร่าเริง
อืม
แล้วก็ไม่งอแงค่ะ ถือว่าเป็นโชคดีของเราไป
อืมอืม ค่ะเริ่มอ้อแอเริ่ม
อ๋อแออ๋อแอตื่นมาตอนเช้าหกโมงอุ้ยเหมือนตั้งนาฬิกาปลุกเลยเอะอะก็มาปลุกปลุกปลุกเอ๊ะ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 
อืม
คือเตียงของเขาจะวางติดกับเตียงของเป้ยใช่ไหมคะเขาก็จะ
ค่ะ
ออกจากเตียงของเขานี่แหละ ยืนขึ้นมาหาเป้ยเหมือนเขาก็รู้เขาจะรู้อะค่ะอืม
อืม ครับ แปดเดือนแล้วนี่คือรับมือกับน้องได้ทุกรูปแบบเลยเนาะเวลาเลี้ยง
ไม่ถึงกับทุกรูปแบบอะค่ะ คือเด็กก็จะมีพัฒนาพัฒนาการไปเรื่อยๆนะแอบตื่นเต้นนิดนึงห่างกล้องนาน
อืม
ก็พัฒนาการไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ
ก็ก็จะเปลี่ยนไปทุกวันทุกวัน ฉะนั้นก็ต้องรับมือกับเขาทุกวันทุกวันเขาก็เปลี่ยนไป
อืม
พรุ่งนี้จะเจออะไรต่อไปมะรืนจะเจออะไรต่อไปก็ต้องอีกเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม มันมีปัญหาไหนที่คุณแม่ยังหนักใจอยู่ไหมครับสำหรับน้อง
จริงๆ ตอนนี้น้องโปรดมีปัญหาเรื่องการไม่ทาน อาจจะเป็นแบบว่าฟันกำลังจะขึ้นนะคะ
อืม
อืมเพราะไม่ค่อยทาน
คือตื่นตื่นเช้าส่งคุณพ่อทำงานทุกวันเลยใช่ไหม
ตื่นเช้าส่งคุณพ่อไปทำงานทุกวัน คุณพ่อตื่นตีห้าก็จะส่ง
อืม
เหมือนรู้เวลา
อืมเห็นน้องมีแฟนผงแฟนเพจเลย popular
มีแฟนเพจแล้วมีคนไลค์แสนกว่าคนแล้วอ่ะดีใจมากๆขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ที่คนที่เข้าไปกดไลค์คือจริง
ค่ะ
ๆ เราคนเป็นแม่เราก็ดีใจอยู่แล้วที่ใครมาชื่นชอบลูกเรา แล้วก็แบบว่ามากดไลค์มามาติดตามลูกรูปลูกเรานะคะ แล้วก็แบบยินดีก็ขอบคุณมากๆค่ะ
มีโดนทาบทามไปถ่ายอะไรบ้างไหมคะพี่
เยอะมาก เยอะมากแต่แต่ก็ต้องดูด้วยค่ะว่าตอนนี้แบบก็ต้องดูด้วยเนื้องานต่างๆด้วยค่ะ
ค่ะ อืม
คือไม่ไม่ไม่ได้ว่าอยากจะรับหมดทุกอย่าง เพราะว่าการถ่ายแบบหรือถ่ายอะไรก็ตามก็ต้องใช้แฟลชเอออะไรอย่างงี้ก็ต้องดูด้วยค่ะ
อืม
เห็นเขาบอกคุณพ่อคุณปู่ห่วง
ทุกคนห่วงหมด <laughs> ไม่ใช่เฉพาะใครละค่ะ ทุกคนห่วงหมดค่ะ
อืมอืม
แม้กระทั่งเป้ยเองเวลาเป้ยจะรับงานเป้ยยังต้องดูเลยว่าน้องโปรดจะแบบสถานที่เป็นยังไง
เออ
อื
เออถ่ายภาพถ่ายนานแค่ไหนเอออะไรอย่างงี้
ม
คือเราก็ต้องเป็นห่วงนะคะ คือ
อืม
สภาพตาดวงตาเขาก็ไม่เหมือนเราอะเนาะเขาก็ยังไม่แบบยังไม่เต็มที่อะค่ะ
อืมแสดงว่ารายละเอียดของงานนอกจากพี่เป้ยดูที่บ้านก็ต้องดูด้วยใช่ไหมครับ
ที่บ้านยิ่งคุณย่านี่ต้องยิ่งขออนุญาตเลยห่วงมาก จะพาโปรดไปไหนจะอะไรยังไงรับงานอะไร
ครับ
นานแค่ไหนเดี๋ยวเขาจะงอแงหรือเปล่าเอออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พี่เป้ยพร้อมจะมีอีกสักคนไหมคะพร้อมไหมยังเอ่ย
ต้องดูด้วย จริงๆจริง ๆ คุณย่าคุณแม่ของคุณป๊อปก็อยากให้มีอะค่ะ ก็ก็มีคุยกับคุณป๊อปบ้าง
ครับ
มีคุยกับเพื่อนๆบ้างเอออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องของอนาคตตอนนี้ก็ขอขอดูน้องโปรดให้ดีก่อนอนาคตก็มาว่ากันอีกที
อืม
แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าจะไม่มีค่ะ
อีกสักกี่ปีดีคะพี่
เหมือนงานเหมือนงานที่ติดต่อเข้ามาเนี่ยครับเยอะไหมประมาณยังไงบ้างเป็นแนวไหนยังไงบ้าง
งานที่ติดต่อเข้ามาก็คงหมายถึงโปรดหรือเป้ยคะ
อ่าทั้งทั้งตัวทั้งทั้งเป้ยทั้งโปรดด้วย
ก็ เกี่ยวกับแม่แม่ลูกๆเงี้ยค่ะซะส่วนใหญ่ค่ะ
ถ้าอย่างละครละครเราจะได้มีโอกาสไป
มีคุยค่ะ มีคุยแต่ อืม ก็ต้องดูบทด้วยอย่างที่บอกก็จะไป
อา เหมือนเดิมก็ไม่ได้อา
เหมือนเดิมก็มันก็ไม่ได้เออ <laughs> ค่ะก็ต้องดูนิดนึง
ถ้าเป็นเป็นเป็นบทแบบคุณแม่น่ารัก ๆรับไหมคะ?
อ่าก็ก็ต้องดูก็ต้องดูค่ะจะต้องดูบทนิดนึงค่ะแต่แต่ถามว่าอยากเล่นไหมก็ยังอยากเล่นค่ะยังไม่อยากทิ้งหรอกค่ะอืม
เมื่อไหร่จะรับนะคะพี่อีกนานไหม
ก็ก็ถ้าเกิดมีบทที่เหมาะสมก็คิดว่าแล้วถ้าน้องโปรดโตกว่านี้อีกนิดนึงก็น่าจะรับได้แล้วล่ะ
ค่ะ อ่าคิดว่าจะเล่นละครก่อนหรือมีน้องอีกคนก่อนคะพี่
อันนี้ไม่รู้ <laughs> อันนี้ไม่รู้แล้วแต่เลยค่ะ
แต่คือ
ได้ข่าวมา
แล้วแต่
เราก็ไม่ได้คุมอะไรยังไงไหมคะพี่?
ว่าเขา
ก็ปล่อยไปตามธรรมชาติ
ได้ข่าวว่าคนต่อไปเป็นผู้หญิงเท่านั้นเหรอคะพี่อยากได้ผู้หญิงเท่านั้น
ถ้าก็มีน้องโปรดเป็นผู้ชายแล้วอะถ้าจะมีก็คงเป็นผู้หญิงค่ะอืม
อืม อืม
โอ้คงไม่นานมากหรอกค่ะถ้าจะมีนะคะหมายถึงถ้าจะมีนะคะแต่ตอนนี้ก็แค่แบบว่าเป็นแค่ plan แค่นั้นเองยังไม่ยังไม่ได้บอกว่าเอ้ยต้องมีนะเอออะไรอย่างเงี้ยขอเลี้ยงน้องโปรดให้ดีๆก่อนละกันค่ะ